เตาให้ความร้อน ยี่ห้อ แล็บเทค รุ่น LMS 1003 การทำงานของเตาให้ความร้อน สามารถเลือกได้ทั้งเพื่อให้ความร้อน และเพื่อใช้กวนสารละลาย ให้ความร้อนได้สูงสุด 420 องศาเซลเซียส และความเร็วรอบในการกวนตั้งแต่ 60 ถึง 1,500 RPM ส่วนประกอบของเครื่อง 1. หน้าเตาให้ความร้อน 2. ไฟแสดงการทำงานของปุ่มปรับระดับความร้อน 3. ปุ่มปรับระดับความร้อน 4. ไฟแสดงการทำงานของปุ่มปรับระดับการกวน 5. ปุ่มปรับระดับการกวน ขั้นตอนการใช้งาน วางเตาให้ความร้อนบนพื้นที่ราบและได้ระดับ แล้วเสียบปลั๊ก วางบีกเกอร์ตรงกลางบนหน้าเตาให้ความร้อน ค่อยๆ หมุนปุ่มปรับระดับความร้อนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเพื่อเพิ่มความร้อน ค่อยๆ หมุนปุ่มปรับระดับการกวนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเพื่อเพิ่มความเร็วรอบในการกวน เมื่อทำงานเสร็จแล้ว ให้หมุนปุ่มปรับระดับความร้อน และปุ่มปรับระดับการกวนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาจนสุด เพื่อเป็นการปิดเครื่อง สวมถุงมือก่อนนำบีกเกอร์ลงจากหน้าเตาให้ความร้อน ถอดปลั๊กและปล่อยให้ผิวหน้าของเครื่องเย็นลง เช็ดหน้าเตาให้ความร้อนด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำหมาด ข้อควรระวัง 1. ถอดปลั๊กเมื่อไม่มีการใช้งาน 2. ห้ามนำสารระเหยหรือสารไวไฟมากวนหรือให้ความร้อน 3. ห้ามทำงานใกล้สารระเหยหรือสารไวไฟ 4. ห้ามใช้งานกับภาชนะโลหะ 5. ห้ามสัมผัสผิวหน้าของเครื่องในขณะที่ใช้งานอยู่ หรือเมื่อปิดเครื่องใหม่ เพราะผิวหน้าของเครื่องอาจจะยังร้อนอยู่ 6. ควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เหมาะสมเสมอ การบำรุงรักษา 1. เช็ดผิวหน้าของเครื่องและตัวเครื่องด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดในขณะที่เครื่องเย็นแล้ว 2. ดูแลรักษาเครื่องให้สะอาดและแห้ง 3. เช็ดของเหลวที่หกทันที 4. ห้ามเสียบปลั๊กขณะที่ผิวหน้าของเครื่องยังไม่แห้ง 5. ห้ามใช้สารกัดกร่อนในการทำความสะอาดตัวเครื่องและผิวหน้าเครื่อง 6. ห้ามนำเครื่องไปแช่น้ำ 1. เช็ดผิวหน้าของเครื่องและตัวเครื่องด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดในขณะที่เครื่องเย็นแล้ว 2. ดูแลรักษาเครื่องให้สะอาดและแห้ง 3. เช็ดของเหลวที่หกทันที